ค่ะในคลิปนี้นะคะแอดมิน jk มาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถสวยๆสภาพนางฟ้านะคะภายในอย่างหรูเลยค่ะทุกท่านคันนี้นะคะเป็นรถบ้านแท้นะคะสภาพสวยมากค่ะพร้อมใช้นะคะติดแก๊ส LPG ด้วยค่ะทุกท่านประหยัดนะคะช่วงนี้น้ำมันแพงต้องไปใช้แก๊สกันก่อนนะคะทุกท่านลดต้นทุนในการค่าใช้จ่ายในแต่ละวันของเราได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ นิสสัน ซันนี่ Neo ค่ะ หนึ่งจุดหก เกียร์ออโต้ เป็นรถยนต์ปี ศูนย์สอง สีบรอนซ์เงินเดิมๆโรงงานเลยนะคะ สภาพสวยค่ะ สีสันรอบคันสวยเงางามเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะทุกท่าน เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย CC เกียร์ออโต้ค่ะ รถสวยสมบูรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะคะ ราคาเงินสด เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ติดแก๊สเป็นระบบมิกเซอร์นะคะ ทุกท่านใช้งานเชื้อเพลิงสองระบบนะคะ ท่านใดจะใช้น้ำมันก็ได้เช่นกันนะคะ เชื้อเพลิงเบนซินและแก๊สนะคะคันนี้เป็นถังแคปซูล ห้าสิบแปด ลิตรนะคะ พร้อมติดฟิล์มไฮคูลรอบคันค่ะ เย็นสบายนะคะ เบาะหนังสีครีมค่ะ สวยมากๆนะคะ พร้อมกับชุดลายไม้สุดหรูทั้งคันเลยนะคะ ภายในนะคะ สวยมากค่ะทุกท่าน มีกุญแจรีโมทด้วยนะคะ มีกระจกไฟฟ้าสี่บาน มีระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ครบสมบูรณ์นะคะ มีไฟตัดหมอกค่ะ ล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ สวยๆ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าได้นะคะ เครื่องเสียง cd usb ใช้งานได้ครบค่ะทุกท่าน นี่เป็นภายในนะคะ สวยค่ะ สวยหรูดูดีสมราคาเลยนะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไปใช้งานกันแดดกันฝนกันได้สบายๆนะคะทุกท่าน ใช้ขนของก็ได้เยอะนะคะ มีเล่มทะเบียนชุดโอนครบค่ะ ภาษีพรบปี หกห้า นะคะ ท่านใดที่สนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ติดต่อโทรคุยได้นะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ นัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจได้ที่นิมิตใหม่โรงพยาบาลคลองสามวากรุงเทพมหานครนะคะ เบอร์โทรผู้ขายนะคะ แอดมินใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจทักเข้าไปได้เลยนะคะ นัดวันเวลาเดินทางไปดูรถไปทดลองขับกันก่อนได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ